สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ วันนี้เราจะมาดูดวงรายวันของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ดวงของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ในการ สื่อสารกับไพ่ Read and Wise Spirit Tarot นะครับแหมไพ่ใบนี้นี่ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยแล้วบอกบอกเลยว่าเจาะดวงได้อย่างแบบลึกมากๆนะครับ นะ ใครที่ชมทาง TikTok ครับ ช่วยกดแชร์นะครับ กดติดตามโปรไฟล์นะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะ แต่ถ้าใครที่อยากจะปรึกษาดวงกับอาจารย์นะครับ เคาะลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปนะครับ มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครอยากดูดวงฟรี เจอไลฟ์สดของอาจารย์ได้ในทุกๆวันช่วง ห้าทุ่ม สี่สิบเก้า นาทีขึ้นไปนะครับ เราจะเริ่มนะครับ เช็คพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ มา มาอธิษฐานดูว่าพลังงานได้ไพ่อะไร วันนี้ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ กิจการงานต่างๆ ช่วงนี้นะ ต้องออกแรงหน่อยไม่ง่ายนะครับ กว่าจะได้มาไม่ง่ายกว่าจะประสบความสำเร็จมันหมายถึงความภาคเพียร การเงินคุณต้องอึดต้องสู้ต้องลุยเขาเรียกเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์สุขภาพดูแลด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้พักผ่อน คนโสดนะครับ อาจารย์บอกเลยช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยคิดเยอะคิดมากนะครับ ต้องตามจีบต้องค่อย ค่อยๆคุยนะครับ คนที่มีคู่นะฮะช่วงนี้ดูแลชีวิตครอบครัวนิดนึง บางทีคุณเหนื่อยกับงานมากเกินไป จนไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะครับ เสริมดวงด้วยการไป ซื้อสังฆทานยาไปถวายพระนะครับ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญกับพระแม่ธรณีนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับ จะเป็นสีม่วง อันนี้สีตามหน้าไพ่เลยนะครับ สีที่พลังงานไพ่บอกเลย ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ มาเลยครับ ได้ไพ่สี่ ไม้เท้านะครับ โอ้โหนะ สี่ไม้เท้าหมายถึงความมั่นคง ช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมีความมั่นคง เริ่มต้นงานดี ใครที่กำลังรองานอยู่ ต้องบอกว่าคุณจะได้งานแล้วนะครับ ใครที่งาน กังวลอะไรก็จะมั่นคง การเงินต้องบอกว่าการเงินดีนะ มีคน support นะครับ ถือว่ามั่นคงทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้ แต่เก็บเงินไว้ก่อนนะดี สุขภาพช่วงนี้ดูแลนิดนึงเนาะนะครับ เพราะว่าให้ระวังเรื่องอาการภูมิแพ้การเจ็บป่วย นะครับ ตามอากาศนั่นเองก็ดูแลนิดนึง คนโสดนะนะเขาบอกว่าเขาชอบคุณเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีหลักการนะครับ คุณเป็นคนที่ดูแล้วมีความเจริญก้าวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความรักของคุณจึงมั่นคง ส่วนคนที่มีคู่ครับ อาจารย์บอกเลยว่าความรักของคุณนั้น ดูดีมากๆ แฮปปี้นะครับ ในช่วงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคนเกิดในวันจันทร์นะครับ ควรไปถวายผักผลไม้นะครับ อาหารเส้นๆใช้ สีในการเสริมดวงนะครับ ก็คือใช้สีเขียวนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารมาดูกันเลย ได้ไพ่สี่เหรียญนะครับแหมเนาะช่วงนี้จะทำอะไรก็ดู เยอะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าทำหลายอย่างพร้อมๆกัน มันไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ เราเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากจะทำอะไร ก็ทำได้ครับ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป การเงินดูนิดนึงครับช่วงนี้นะครับ เงินนั้นต้องกอดเอาไว้เลยนะ เก็บเอาไว้เลยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ต้องจ่ายอะไร สุขภาพนะครับ ให้ระวังโรคภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็คนโสดนะครับ ช่วงนี้ จะจีบใครก็เอาสักคนหนึ่ง อย่าไปโลภ อย่าไปเก็บไว้หมดนะครับ คนที่มีครอบครัวแล้ว บางทีเราก็บ้างานมากไปหน่อยเนาะ ก็เลยดูเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็ค่อยๆคุยกัน คนวันอังคารนะครับ เสริมดวงด้วยการ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่างพระพรหม พระนารายณ์นะครับ ไปถวายพระของพระเนี่ยก็ต้องมีสี่อย่างนะ ไปถวายสังฆทาน ไปปล่อยปลาสักสี่ตัว ถวายผักผลไม้นะครับ สีที่ใช้เสริมดวงนะครับ ก็จะเป็น สีออกแนวส้มๆนะครับ ครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธครับ ได้ไพ่หนึ่งดาบนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ในช่วงนี้เนี่ย คนวันพุธนะสามารถแก้ไขปัญหาหรือนะครับ ความจุกจิกในงานเนี่ยได้อย่างแน่นอน เพราะคุณแข็งแกร่ง คุณเก่งขึ้น นะครับ การเงินมีการฝ่าฟันอุปสรรคได้เป็นอย่างดีทั้งการเงินถือว่าคล่องตัวนะครับ สุขภาพอ่านะครับแข็งแรงดีนะครับอ่าไม่ค่อยป่วยนะ คนป่วยก็จะหาย คนโสดครับ ช่วงนี้ถ้าคุณเปิดเผยความในใจแล้วก็จะดูดีกว่า นะครับ คนที่มีคู่นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาอะไรก็ต้องคุยกัน งอนกันแค่ไหนก็ต้องคุยกัน คือทางออกที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพุธนะครับ วันนี้ไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญศาลหลักเมือง ถวายสังฆทานทุกครั้งต้อง มีไฟฉายด้วยกันแล้วกันนะครับ เป็นการส่องทาง สีในการเสริมดวงในวันนี้ให้ใช้สีแดงครับผม แต่เป็นแดงส้มนะ นะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี นะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ Knight of Swords หรือว่าอัศวินดาบ นะ ต้องบุกต้องสู้ต้องลุยนะครับคิดเฉยๆไม่ได้ นะฮะต้องลงมือแล้วนะครับ ถึงมันจะยากลำบากแต่มันก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าฝีมือของคุณนะครับ เป็นอัศวินนั้นเป็นไพ่แก่เป็นไพ่ที่มีผู้ผู้มีประสบการณ์ เป็นไพ่ถือดาบแล้ววิ่งห่อตะบึงไปเลยนะครับ การเงินครับช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นครับนะเงินนั้นเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังเลยทีเดียวนะครับสุขภาพนะช่วงนี้ก็ถือว่า ให้ดูแลสุขภาพหน่อยเนาะระวังเรื่องอาการปวดตามข้อปวดตามกระดูกหลังกระดูกเอวนะครับ คนโสดครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ บางครั้งเนี่ยนะคุณอาจจะท้อแท้หรือเหนื่อยกับปัญหาความรัก นะครับส่วนคนที่มีคู่ ก็ต้องค่อยๆคุยกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับชีวิตถึงจะมีความสุขนะครับวันนี้จะทำบุญนะครับเน้นในเรื่องสายน้ำพริกนะครับคนที่เกิดวันพฤหัส ไปถวายของก็มีพวกน้ำพริกน้ำพริกปลาแห้งน้ำพริกตาแดงถวายสังฆทานนะครับอย่าลืมไม้เท้านะครับ ยาเอาไปถวายพระของบำรุงร่างกายสีที่ใช้เสริมดวงวันนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ มาดูเลยครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ว้าวได้ไพ่สิบเหรียญเลย Ten of Pentacles นะฮะ ใบนี้บ่งบอกถึง กิจการการเงินพ่อค้าแม่ขายที่เกิดวันศุกร์นี้ต้องบอกว่าโอ้โหดีมากเลยวันนี้เป็นวันโกยเงินโกยทองรับทรัพย์นะครับขอให้โชคดีการเงินนั้นถือว่าเงินสะพัดนะครับเข้ามาจ่ายไปจ่ายไปเข้ามาให้รู้จักเก็บบ้างเนาะ สุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ดูในเรื่องของ อ่าความคิดเยอะความเครียดนั่นเองนะได้เงินมาก็เครียดนะฮะไม่รู้จะใช้ยังไงอะไรเงี้ย คนโสดครับช่วงนี้ จะมีคนมาเปย์คุณจะเจอสายเปย์นะถือว่าโชคดีคนที่มีคู่ นะครับแฟนของคุณเนี่ยนะฮะเขาอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับคุณก็ได้นะฮะแต่ก็นะถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ฮะคนวันศุกร์อย่าลืมไปถวายน้ำฉันน้ำใช้สังฆทานยา แล้วก็ไม้เท้านะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะก็จะดีมากๆเลยแล้วก็สีในการเสริมดวงคนวันศุกร์ในวันนี้นะครับให้เป็นสีชมพูนะครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ คนวันเสาร์ในช่วงนี้ ได้ไพ่สิบไม้เท้าโอ้โหนะความเหนื่อยความท้อนะครับมีไหมมีแน่ๆแต่งานเยอะเลยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดใครที่ตกงานก็จะได้งานใครที่ นะครับ กำลังทำงานอยู่ก็ถือว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวการเงินนะครับ ลาภไม่ค่อยมีเนาะในช่วงนี้ต้องเหนื่อยหน่อย กว่าจะได้โชคได้ลาภมานะครับต้องบุกต้องสู้ต้องลุยนะครับ แล้วก็สุขภาพระวังอาการเจ็บป่วยปวดคอนะฮะปวดคอปวดสะบักปวดไหล่เนี่ยแบกปัญหาไว้เยอะ นะครับและคนโสด คนโสดจะบอกว่าช่วงนี้มีคนชอบนะเพราะคุณเป็นคนเก่งนะครับและคนที่มีคู่ต้องบอกว่าให้เอาใจใส่กับความรักบ้าง บางครั้งบางทีคุณเครียดกับงานมากเกินไปจนลืมเอาใจใส่ ครอบครัวนะครับนั้นก็ฝากตรงนี้เอาไว้เนาะ
เสริมดวงโดยการไหว้พระภูมิเจ้าที่ถวายยาถวายไม้เท้า สีเสริมดวงใช้สีดำนะครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน ดูดวงกับอาจารย์เปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เป็นค่าเปิดครูบาอาจารย์นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ